สวัสดีครับทุกท่านมาดูต้นไม้ของเล่ได้ ออกดอกนะครับผม ได้ออกดอกนะครับผม เล่จะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับผมว่า ดอกไม้ ของไม้ที่เล่ปลูกไว้ได้ออกดอกแล้วนะครับผม มาดูกันนะครับผม ออกดอกแล้วนะครับผม ออกดอกแล้วนะครับผม ออกดอกแล้วก็ ออกดอกแล้วนะครับ เห็นไหมครับผมออกดอกแล้วครับผม ออกดอกแล้วครับผม สองดอกครับผม รวยๆเฮงๆครับทุกท่านครับผม ดอกไม้เลยได้ออกสองดอกครับผม รวยๆเฮงๆนะครับผม สองดอกครับผมออกสองดอกครับผม นี่จะซูมเข้าใกล้ๆนะครับผมสองดอกครับผม สองดอกแล้วนะครับผม รวยๆกันนะครับรวยๆกันนะครับ รวยๆกันนะ สองดอกแล้วครับสองดอกครับ รวยๆกันนะครับ ทุกท่านนะครับรวยๆกันนะครับ ออกสองดอกนะครับผม เดียวนะครับออกสองดอกนะครับผม รวยแล้วก็รวยๆกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามากดติดตามเลยนะครับผม รวยๆกันนะครับวันนี้รวยๆกันนะครับเตียวนะครับได้อะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ ออกดอกแล้วนะครับ ดูกันนะครับ เตียวนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์เล่ จี เค นะครับผมขอบคุณครับ